สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง challenge คุกกี้แคนดี้คอร์นโหมดยากนะครับ สมบัติตามนี้เลยนะครับ มีจุดกระโดดบนสปริงเนี่ยเยอะนะครับ อาจจะหยุดเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูเทคนิคการวิ่งกันเลยครับ เก็บภูดาวอันแรกแล้วนะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดด1จังหวะครับ เก็บภูดาวอันแรกแล้วให้กระโดด1จังหวะนะครับ ห้ามลงสปริง เก็บภูดาวอันแรกแล้วให้กระโดด1จังหวะครับ เก็บภูดาวแล้วให้ปล่อยตกนิดนึงนะครับ แล้วกระโดด1จังหวะ เวลาจะกระโดดลงปุ่มเขียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคุกกี้เนี่ยไม่ถึงปุ่มเขียวนะครับ ให้กดปุ่มสไลด์ค้างไว้เนาะ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเยลลี่หมดแล้วให้กระโดดเลยนะครับ เก็บภูดาวแล้วกระโดด1จังหวะครับ ให้กระโดด2จังหวะเก็บคิวนะครับ เก็บภูดาวแล้วให้กระโดด1จังหวะ ให้คุกกี้อยู่ใต้ภูดาวแล้วกระโดด1จังหวะ ให้คุกกี้วิ่งถึงขอบก่อนนะครับ แล้วค่อยกระโดด2จังหวะ กระโดด1จังหวะพร้อมสไลด์ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้สไลด์ให้คุกกี้เนี่ยอยู่ใต้กองเยลลี่หมีแล้วกระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ให้คุกกี้วิ่งใกล้สิ่งกีดขวางนิดนึงนะครับ แล้วกระโดด2จังหวะ หลังเก็บภูดาวแล้วให้กระโดด1จังหวะนะครับ คุกกี้เก็บภูดาวแล้วให้กระโดด1จังหวะครับ คุกกี้โดนภูดาวอันแรกแล้วนะครับ ให้กระโดด1จังหวะเลย ห้ามลงสปริงนะครับ เก็บภูดาวอันแรกแล้วให้กระโดด1จังหวะครับ เก็บภูดาวแล้วให้กระโดด1จังหวะครับ ให้กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆ เก็บเยลลี่ธรรมดาหมดแล้วนะครับให้กระโดด2จังหวะ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เก็บภูดาวอันที่2แล้วให้กระโดด1จังหวะ เก็บภูดาวอันแรกแล้วให้กระโดด1จังหวะ ให้กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆ เก็บผู้ดาวอันแรกแล้วให้กระโดด1จังหวะ ให้กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆนะครับ ให้คุกกี้วิ่งใกล้สิ่งกีดขวางนิดนึงนะครับแล้วกระโดด2จังหวะ เก็บผู้ดาวแล้วให้ปล่อยตกนิดนึงนะครับแล้วกระโดด1จังหวะ เก็บเยลลี่ธรรมดาหมดแล้วนะครับให้กระโดด2จังหวะ คุกกี้เก็บผู้ดาวอันที่2แล้วนะครับให้กระโดด1จังหวะ เก็บผู้ดาวแล้วให้ปล่อยตกนิดนึงนะครับแล้วกระโดด1จังหวะ ให้กระโดด1จังหวะเก็บแม่เหล็กนะครับแล้วก็กระโดดอีก1จังหวะเก็บผู้ดาวอันแรก ให้กระโดด1จังหวะเก็บผู้ดาวที่เหลือนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยให้กระโดด2จังหวะ ตรงนี้ให้รีบกระโดด2จังหวะนะครับ บริเวณนี้นะครับให้สังเกตปุ่มสีแดงเป็นหลักนะครับ1อันให้กระโดด1จังหวะ2อันให้กระโดด2จังหวะครับ ให้สไลด์หลบแม่เหล็กนะครับแล้วค่อยกระโดดเหยียบปุ่มสีเขียว ตรงนี้ต้องยอมเหยียบปุ่มสีแดงอันหนึ่งนะครับเพื่อสไลด์ลงด้านล่างหลบแม่เหล็ก ตรงนี้ก็เหมือนกันครับต้องยอมเหยียบปุ่มแดงข้างหน้าเพื่อสไลด์หลบแม่เหล็กนะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะลงสปริงนะครับ พอคุกกี้วิ่งถึงขอบแท่นแล้วนะครับให้กระโดด2จังหวะแบบช้า เก็บภูดาวแล้วให้ปล่อยตกนิดนึงนะครับแล้วค่อยกระโดดหนึ่งจังหวะ เลื่อนเหลือ1ไป0ให้กระโดดยื้อ2จังหวะ